หน้าเป็นอะไรคะเนี่ย ดูสิ ไปโดนอะไรมา ไปทำหัตถการความสวยค่ะ ในวันที่ผิวเราอ่อนล้านะคะ เราต้องเลือกสกินแคร์พิเศษพิเศษพิเศษที่สุดนะคะ วันนี้เลยเลือกลองน้องคนนี้นะคะ นั่นก็คือ Skin Tale Rejuvenate Glow Ampoule นะคะ นี่เขามีความอ่อนโยนต่อผิว จันก็เลยเลือกน้องเขามาดูแลผิวก่อนนะคะ วันนี้ อย่างแรกเลยน้องเขาเนี่ยกระตุ้นเซลล์ผิวใหม่ซึ่งเหมาะกับดิฉันตอนนี้ค่ะ เติมน้ำให้กับผิว เสริมเกราะป้องกันผิว ปรับสมดุลและควบคุมความมันกับผิวนะคะ เพราะตอนนี้ผิวแจน sensitive อยู่นะคะ แจนก็ต้องแบบเลือกเป็นพิเศษค่ะ เขาเคลมว่าผิวฉ่ำใสเหมือนได้ทำ skin booster เลยค่ะ แล้วเขาบอกว่าช่วยลดสิวแล้วก็ไม่ทำให้ผิวแสบ ซึ่งเหมาะกับแจนตอนนี้มากๆเลย มาลองเลยค่ะ และกล้าลองด้วยค่ะ เพราะแบรนด์เคลมมาแล้ว เป็นน้ำใสๆเหลวๆแบบนี้เลยนะคะ หยดบนผิวนะคะ แล้วก็ทาเลยหุยเนื้อแบบเซรั่มแบบบางเบามากนะคะ ทาไปบนผิวเลยก่อนแต่งหน้า คือเขาบอกว่า 8 in 1 ใน product นี้ คือตัวเดียวคือจบแต่งหน้าได้เลย อันนี้แหละค่ะที่ต้องการ เพราะว่าเดี๋ยวแจนจะแต่งหน้าไปงานนะคะ เดี๋ยวขอไปแต่งหน้าก่อนค่ะ แล้วเดี๋ยวมาดูกัน เสร็จแล้วค่ะ อันนี้นะคะเมคอัพที่ได้จากการบำรุงของ Skin Tale นะคะ เดี๋ยวแจนขอไปลองใช้ก่อน แล้วเดี๋ยวมาบอกเล่า 90 อีกทีหนึ่งนะคะ